สวัสดีครับ ทุเรียนเฮายังอยู่นะครับ ยังบ่ทันตายครับ อันนี้จะ3 ปีครึ่งนะครับ ปีหน้าจะลองเฮ็ดเอาหน่วยมันเบิ่งมันสิได้บ่ <laughs> ตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดแต่งกิ่งเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วก็สิให้กิ่งมันใหญ่ครับ ปีหน้าเราสิลองเอาหน่วยลองเบิ่งครับสิได้บ่ ปีนี้เห็นดอกน้อยๆครับบ่หลาย นี่ครับต้นมัน รดน้ำพึ่งแล้ว กิ่งก็ยังหลายยังน้อยอยู่ เดี๋ยวสิแต่งออกอีกอยู่ครับ แต่ว่ายายหอมว่าสิไปแต่งมันมันสิตายว่าซั่น <laughs> นี่ครับเบิ่งกิ่งครับ ยังหลายอยู่ครับ ปีหน้าจะลองเอาหน่วยเบิ่ง ผู้ใดว่าสิยำน้ำมันยำเด้อปีหน้า <laughs> โอเคครับ